สวัสดีครับพบกับเกษตรฮันเตอร์นะครับผม วันนี้นะครับเกษตรฮันเตอร์จะพามาทำตัวนี้ฮะบ่วงนะครับผม บ่วงดักหนูนะครับผม ตัวนี้หลักยาวห้าสิบเซนนะฮะ ดู หลักยาวห้าสิบเซนนะฮะ ขนาดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่เป็นไม้แก่ไม้แก่ที่ลน ลนไฟแล้วนะครับลนไฟแล้วก็คือกันมอดนะครับผมแล้วก็ทำให้เนื้อไม้แห้งขึ้นนะ นะครับผม นี่ฮะ ลวด หลักการทำก็ง่ายๆครับผมง่ายๆเป็นบ่วงธรรมดาข้อดีของตัวนี้นะ ผมจะบอกถ้าเทียบกับบ่วงลวดนะบ่วงบ่วงสลิงบ่วงซิ่งอะไรพวกเนี้ย ก็คือไอ้ตัวนั้นก็จะโอเคอาจจะชัวร์กว่าดีกว่านะครับ แต่ มีเวลาไปกระดิกบ่วงมีอะไรไปกระดิกบ่วงเนี้ยมันก็จะดีดอัตโนมัตินะครับทำให้ต้องเดินเช็คตลอดทั้งคืนนะครับ แต่สำหรับบ่วงลวดนี่คือใส่ค้างแช่ไว้ก็ได้นะฮะ ตัวนี้นะฮะแหลมปลายไว้เสียบกระดินการใส่เนี่ยไม่ต้องเสียบลึกมากนะฮะเสียบแค่นี้พอเสียบกระดินแค่นี้พอพอให้มันอยู่นะครับเวลาหนูติดเนี่ย หนูเขาติดอย่างเงี้ย เข้าไปติดเงี้ย นะครับผม ให้ให้บ่วงมันถอนไปเลยนะครับผมแล้วเวลาอ่า แล้วเวลา มันก็จะไปพันกับหญ้าเองนะฮะพันกับหญ้ากับกิ่งไม้เองนะครับผมเพราะว่าหลักยาวพอสมควรนะ นะครับผมห้าสิบเซนนะครับ <coughs> นะครับผมก็ ถ้าบางคนก็ปักลึกมาก ปักลึกมากเกินไปนะครับทำให้เวลาหนูตัวใหญ่ๆเนี่ยทำให้ ขาดนะครับหรือไม่ก็หนูก็ตายคาคาบ่วงนะครับ หนูตายคาบ่วงถ้าเป็นหนูเล็กก็จะตายคาบ่วงเพราะว่ามันติดปุ๊บมันก็ดึงไปไม่ได้มันก็ยิ่งยิ่งรัดยิ่งแน่นใช่ไหมล่ะ นะครับผมแต่ถ้า <coughs> เป็นหนูใหญ่ก็จะขาดเลยในกรณีที่เสียบบ่วงลึกนะครับเสียบแน่น นะครับผมวิธีการใส่ผมก็ไม่อยากเสียบแน่นนะครับผมเสียบประมาณขนาดนี้พอมันอยู่นะฮะ นี่ฮะ ใส่พยายามวิธีใส่นี่ก็จะประมาณ ให้ตัวเนี้ย มันติดติดกับหลักไม้หน่อย เนี้ยฮะทางมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ดัดได้ดัดเป็นทรงนั้นทรงนี้ได้คือ ติดหนูทีนึงก็ <coughs> ใช้แล้วทิ้งเลยฮะแล้วก็พันใหม่พันลวดใหม่นะครับอ่ะมาดูวิธีการทำกัน <coughs> ดีกว่าเกิดมานานละ สิ่งแรกที่ควรมีก็คือหลักนะครับ หลักนี่ขอให้เป็นไม้แก่นะฮะ <coughs> ไม้แก่สักหน่อยเพราะว่าหนูบางตัวเนี่ยเวลาติดเนี่ยเขาจะกัดไม้ ไม้สดแต่ยิ่งกัดดี นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ที่เราเอามาเนี่ย เราก็ต้องผ่านการลนไฟก่อนหรือไม่ก็เป็นไม้แก่ ตัดแล้วมาทิ้งไว้สัก <coughs> ตัดแล้วมาเหลาทิ้งไว้ตากแดดทิ้งไว้แล้วก็วางทิ้งไว้สักประมาณเป็นอาทิตย์นั่นแหละมันถึงจะแก่จะจัดดีๆนะ <coughs> มันถึงจะแห้งนะตากแดดไว้ นะผมแต่ถ้าเป็นไม้สดเนี่ยหนูก็จะกัดหลักขาด นะแต่ถ้าเป็นไม้แก่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยกัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อมันก็จะเหนียวขึ้นแน่นขึ้นไอ แข็งขึ้นนะครับมันก็กัดยากลำบากนิดนึงนะครับผมลวด พูดถึงขนาดลวด ผมใช้ตัวนี้นะ เบอร์ standard ก็คือเบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามเนี่ยหนูเล็กหนูใหญ่ก็ติดหมด นะครับผม ตัวใหญ่ๆที่ผมได้เนี่ยตัวเป็นโล ก็ไม่ ไม่ขาดนะครับ หนูอ่ะตัวเป็นโล แต่มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการปักหลักของเรา ปักปักปักตื้นๆนะฮะ พังพรก็เคยติดนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย สักสิบทีจะได้พังพรอยู่สัก สี่ห้าตัวสามสี่ตัวประมาณนี้นะครับ พังพรก็จะใช้เบอร์สิบสี่ นะครับผม แต่ถ้าเป็นหนูพวกหนูท้องขาวหรือว่าหนูครัวหนูอะไรพวกนี้ถ้าตัวเล็กๆหน่อยถ้าจะให้ชัวร์ติดดีๆนี่ก็จะเป็นเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสองอาจจะดีจะอ่อนนิ่มดีนะครับ แต่แต่ standard ที่สุดเลยก็คือเบอร์สิบสาม ขั้นแรกสิ่งที่ควรมีนะอันนี้คือที่ตัดลวดเอากรรไกรตัดก็ได้นะ นะครับผม อันที่สองก็คือ ทำบ่วงมันอะ อะไรก็ได้กลมๆอะไส้ปากกาอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมใช้ตัวนี้ มันกลมดีแล้วก็วงก็พอดีนะครับผม การการขึ้น ขึ้นหูบ่วงเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวนี้มันเนี่ย นะครับผมจะกลมดีมากเลยนะ นะครับผม ทำยังไง เดี๋ยวมาลองทำกันเลย ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้อง พันนี้ก่อน พันให้มันเป็นบ่วงขึ้นขึ้นขึ้นบ่วงก่อนนะครับผม เก็บรายละเอียดนะฮะ พับเงี่ยงมันเข้าไป เดี๋ยวมันจะโดนมือเรานะครับ นี่ฮะ ขนาดนี้ เราก็กะเอาประมาณนัก แล้วแต่คนชอบ ประมาณสักยี่สิบเซน ตัดออกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้มันก็จะได้แบบนี้นะ นี่เห็นไหม แล้วก็สอดเข้าไป นะครับผม สอดเข้าไป กะกะเอา รูที่เราใช้เนี่ยมันขนาดไหนนะครับผม ส่วนมากหัวหนูมันจะเล็ก ก็ประมาณ เดี๋ยว ประมาณตัวนี้จะดีนะครับ ขวดซีวิตเนี่ย ตัวนี้มีขายตามร้านทั่วไป นี่ฮะ มากึงไว้ก่อน ขนาดประมาณนี้ก็จะดีนะฮะ อ่ะ มันจะได้ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็เตรียมหลักมา ผมแล้วแต่สุดใครสุดมันนะ ผมเอาความสูงต่ำนะ ผมจะวัดอย่างนี้แล้วก็หนึ่งนิ้วโป้งอย่างนี้ นี่นะ นี่นี่นี่คือตูดมันงี้ แล้วก็จะประมาณนี้ ให้หูห่วงเนี่ยห่างจากไม้ประมาณสักเซนหนึ่ง แล้วก็พันเข้าไปเลยครับ พันประมาณสองสามรอบก็ ว่ากันไป แต่อย่าพันแน่นมากนะครับ ล็อกไว้ อย่าไปพันแน่นมาก เพราะว่าบางทีเนี่ย ดินมันแข็ง ถ้าดินอ่อนมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เสียบตื้นเสียบลึกก็ได้ แต่ถ้าดินแข็งเนี่ยปักไม่เข้า บ่วงมันจะสูงไป มันก็จะเลื่อนได้อย่างเงี้ย เลื่อนได้นะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลื่อนได้ เอาพอเลื่อนได้แบบยากๆหน่อยนึง ไม่ต้องเอาแบบเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดหรอก มันจะหลุดนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ วิธีการใส่นี่ก็อย่างนี้แหละ ให้บ่วงตรงเนี้ยมันติดกับหลักไว้หน่อยนึง ประมาณนี้แหละนะครับผม เวลาใส่คลองมันเงี้ยก็ใส่อย่างนี้เลย นะครับผมอย่างนี้ ถ้าคลองมันกว้างขนาดนี้ก็หาไม้มาคลองคลองขวางไว้หน่อย หาหญ้ามายัดยัดยัดไว้ให้ให้มันผ่านช่องนี้ คือบังคับให้มันเข้าตรงๆอย่างนี้ นะครับผม ก็แค่นี้นะครับ เสร็จ ไม่ยากอะไรผมก็ทำส่งเขาอยู่นะ หลักละสี่บาทรวมส่งนะ สั่งขั้นต่ำร้อยหลักขึ้นไปร้อยหลักนี้ก็สี่ร้อยรวมส่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยวันนี้ก็จะทำส่งเขาแล้ว นะฮะ <coughs> ก็เลยว่างๆก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิป แล้วก็สอนวิธีการทำโดยง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ง่ายๆครับ เพราะว่าตัวนี้นี่หนูไม่ระแวงด้วย เข้าฟึบนี่ คล้องคอไปเดินผ่านปุ๊บนี่มันยิ่งยิ่งรัดเข้าด้วย นะครับผม แล้วก็หนูส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไปดักเนี่ยส่วนมากหนูจะเป็นนะครับ หนูไม่ตายเพราะว่าเราเสียบ เสียบไม่ต้องลึก พอมันอยู่ก็พอนะครับผม แต่ข้างบนนี้ผมไม่ได้พันสะท้อนแสงไม่ให้นะ ก็คงต้องหากระดาษติดเอานะครับผม เพราะว่า มันเรื่องมากขี้เกียจทำ นะครับผม ถ้าใครจะทำก็ใครซื้อไปแล้วอยากจะทำก็ไปติดเอาเองเลยครับ นะครับ นี่ฮะ สวยไง เวลาจะใช้นะ สมมุติเราไปใส่ปุ๊บเราเก็บเนี่ย มันเบี้ยวอย่างเงี้ย มันเบี้ยวอย่างเงี้ย เราก็ใช้ขวดตัวนี้เลยซีวิตหรือไม่ก็คาราบาว คาราบาวก็ได้นะฮะ คึงนะครับ การคึงเนี่ย อย่างนี้ใช่ไหม เราบีบให้มันเข้าแน่นๆ เราเราเราห้ามหมุนมาอย่างนี้นะ ให้เราหมุนอย่างนี้นะครับผม หมุนหมุนออกจากหลักอ่ะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้ นี่มันจะกลมอย่างนี้ เห็นไหมสวยไหม นะครับผม แล้วก็ดัดดัดเอานะครับผม แต่ถ้าเราหมุน หมุนอย่างนี้ หมุนเข้าหลักเนี้ย เนี่ย มันมันจะไปไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจิตัน นี่นะครับผม หมุนหมุนออกจากหลักอย่างนี้นะครับ การการคึงลวดอ่ะ การใส่ใส่แฮ้วอย่างเงี้ย ใส่แฮ้วไปใส่ตามทุ่งนาควรจะพกขวดตัวนี้ไปด้วย หรือไม่ก็ท่อ ท่อนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบแต่ผมชอบประมาณนี้นะฮะ หรือไม่ก็ขวดคาราบาวแดงนะ นะครับผม เนี่ยคึงอ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อย เป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดัด ดัดเข้ามาอย่างนี้เฉยก็พอ ดัดกะว่าให้มัน ติดติดหลักหน่อย บ่วงตัวนี้นะครับ ติดติดหลักหน่อยเนี่ยอย่างนี้ เอาแค่นี้พอนะครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ มีตัวเป็นติดครับ บ่วงลวดนะครับ ถึงมันจะไม่ดี เท่านั้นแต่มันก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยบ่วงสลิงเนี่ย บ่วงซิ่งเนี่ย ถ้าใส่ข้ามคืนไปหนูก็จะตายนะครับ หรือไม่ก็อ่าหนู หนูท้องขาว หนูซิงอะไรอย่างเงี้ย วิ่งไปไปโดนมันก็จะดีด ดีดอัตโนมัติ ทำให้เราต้องมาตั้งใหม่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบ่วงซิ่งเนี่ย อ่า ใช้ทีเดียว ผมเคยซื้อไม่ใช้นะ ใช้ทีเดียวก็หงิกๆงอๆมันต้องได้เปลี่ยนใหม่ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายครับ ก็ ดูดิ ม้วนละสิบกว่าบาท ยี่สิบบาทเงี้ย ทำได้เป็น เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ซื้อมาม้วนเดียวคือจบนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมชอบบ่วงลวดแบบนี้นะครับ บ่วงซิ่งมันก็ดีนะครับ อ่ะผมชอบแบบเดิมๆแบบนี้จะชัวร์กว่าผมใช้ผมก็ใช้แต่แบบนี้แหละ นะครับ <coughs> ก็ เป็นอันเสร็จนะครับวิธีการทำ หลักเนี่ยสำคัญนะครับ สำคัญมากคือเราอย่าใช้ไม้สดนะ บางคนไปตัดมาทำไม้เนี่ยก็ไม้ไม่แห้งดีหนูกัดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้อ้ออีกอย่างหนึ่ง การทำหลักของผมเนี่ยผมจะไม่บากนะครับ บากตรงนี้เนี่ย เวลาไปใส่แตกต่างพื้นที่กันเนี่ยมันเลื่อนลูดลูดขึ้นลูดลงไม่ได้ <coughs> แล้วก็ถ้าเราไปบากตรงเนี้ยมัดเนี่ยมันจะ ความแข็งแรงของหลักเนี่ย มันจะไม่คงทนนะครับแบบเวลาหนูลากไปอย่างเงี้ยหลักก็จะหักใช่ไหมถูกไหมถ้าเราไปบากตรงนี้นะ นะครับผมผมจะมัดกับไม้ตรงๆแบบนี้เลยไม่มีบากไม่มีอะไรเลยนะฮะ อ่าเงี้ยไม่มีบากเลยนะครับผมก็ใช้อย่างนี้ไปเลยนะครับผมถ้าเกิดติดหนู ก็ตัดทิ้งมัดใหม่ครับผมมัดมัดก็ง่ายอย่างที่ผมมัดให้ดูแหละ นะครับผมมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย โอเคครับผมวันนี้เกษตรฮันเตอร์ก็ ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย นะผมช่วงนี้ก็จะอ่าหมดฤดูการล่าหนูก่อน กำลังจะเข้าฤดูกาลใหม่ก็ยังไม่มีคลิปยิงหนูเนาะมีแต่พวกปลูกพงปลูกผักอันนั้นอันนี้ไปตามภาษาผมนี่แหละ นะครับผมโอเคครับวันนี้เกษตรฮันเตอร์ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด subscribe นะครับสวัสดีครับ